ยื่นภาษีได้ถึงเมื่อไหร่นะครับต้องอธิบายแบบนี้ครับปกติเนี่ยภาษีมันคำนวณเป็นปีถูกไหมครับเอารายได้ทั้งปีของเราเนี่ยมาคิดภาษีซึ่งมันคิดตามปีปฏิทินก็คือมกราจนถึงธันวาดังนั้นการยื่นภาษีประจำปีเนี่ยมันจะต้องยื่นภายในปีถัดไปครับก็คืออย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ที่ปี 2568 ซึ่งเราจะต้องยื่นภาษีของปี 2567 ทั้งปีที่เกิดขึ้นโดยกฎหมายครับกำหนดไว้ว่าให้ยื่นภายในวันที่ 31 มีนาคมของปีถัดไปดังนั้นถ้าเป็นปี 67 แบบนี้เราก็ต้องยื่นให้เรียบร้อยครับภายในวันที่ 31 มีนาคมปี 2568 แต่บอกไว้ก่อนครับว่าถ้าเรามาดูที่หน้าเว็บไซต์กรมสรรพากรหน้าเว็บไซต์กรมสรรพากรเนี่ยครับวันนี้ครับเขาบอกไว้ว่ายื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 เมษายน 2568 อันนี้มันเป็นสิทธิพิเศษนิดนึงครับสำหรับคนที่ยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตครับใครที่ยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะได้รับขยายเวลาไปเพิ่มอีก 8 วันครับซึ่งในปีนี้เนี่ยก็ตรงกับวันที่ 8 เมษายน 2568 อันนี้ก็เลยเป็นสิทธิพิเศษนิดนึงสำหรับคนที่ยื่นผ่านเน็ตนะครับยื่นช้ากว่าที่กฎหมายกำหนดได้เพราะเขามีการกระตุ้นหรือขยายให้คนเนี่ยยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้นครับนี่คือความรู้เบื้องต้นนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจที่เกี่ยวกับการยื่นภาษีพี่น้องก็สรุปประเด็นสำคัญไว้ให้ประมาณนี้นะครับ